รถขายดีที่สุด ในราคาไม่ถึงล้าน พร้อมกับชุดแต่ง Raptor ในโปรโมชั่นพิเศษครับ ครับผมห้องผู้จัดการฝ่ายขาย Ford ทีม Z นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมที่ Ford เพชรเกษม 77 แต่อยู่ในที่ที่ร้อนมากสำหรับ ลานจอดที่เราต้องบอกว่าส่งด่วนพิเศษสำหรับคันนี้ตัว NEXTGEN Sport สีส้มนะครับ เป็นสี ที่ขายดีในตัวของตัว ต้องบอกว่าทั้ง WILDTRAK ทั้งตัวสปอร์ตนะครับสองรุ่นนี้ขายดีมากสำหรับสีนี้นะฮะตัวนี้เราใส่ชุดแต่งตัว Raptor ให้กับลูกค้า นะฮะตัวนี้ชุดแต่ง Raptor เรามีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมพาไปชมเลย เริ่มต้นเลยครับ ตัว กระจังหน้าตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะจากปกติที่เป็นสีดำด้านล้วนเลย เราเล่นโทนสีตัดกันนะครับ เราเล่นโทนสีที่เป็นสีดำด้านตัดกับสีดำเงา เพื่อให้ดูมิติให้มันดูสวยดูเท่ขึ้น และที่สำคัญความดุดันก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวครอบไฟหน้าเราก็ยังใส่ให้เป็นตัวสีดำด้านเหมือนกันครับ แล้วก็ที่สำคัญกันชนเราถอดออกสเกลเป็น1:1อยู่แล้วครับ เราใส่กันชนตัว Raptor นะครับ ที่พ่นสีเป็นสีส้มแดงหรือส้มอิฐ นะฮะให้กับลูกค้าพร้อมกับเล่นสีตัดนะครับ ตัวนี้เราจะพ่นดำล้วนหมดเลยดำด้านล้วนหมดเลย เราจะไม่พ่นเป็นสี บอลนะครับ ตัดเพื่ออะไรครับ เพราะสังเกตไหมว่าลูกค้าหลายๆท่านทำสีดำตัดสีบอลมันดูเป็นแป่งบางท่านก็ไม่ชอบบางท่านอาจจะชอบก็ได้แล้วแต่บางท่านนะฮะแต่ลูกค้าท่านนี้บอกขอดำล้วนเลยนะฮะเพื่อให้มันกลมกลืนกับสีส้มที่มันแป๊ดๆเลยครับ จะบอกว่ารีวิวคันนี้เพิ่งแต่งเสร็จรีวิวเลยนะครับ เรายังไม่ได้ล้างนะครับนี่ขนาดรถเราอยู่ในที่ที่ร่มนะครับ เราไม่ได้ให้ รถลูกค้าโดนแดดนะครับ นะฮะทำให้ตัวรถดูใหม่ตลอด เนี่ยฮะดูใหม่ตลอดนะครับ นั่นเองนะครับถัดมาด้านข้างนะด้านข้างครับตัวนี้เราใส่ซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบเรียบ เป็นซุ้มล้อตัว Raptor สีดำด้านนะครับ แต่ตัวล้อแม็กครับตัวสปอร์ตแน่นอนของเดิมเป็นขอบ 18 นะฮะ ขนาดยางของตัวสปอร์ตครับ 255 นะครับ 65 R18 ใช่ไหมครับ เราปรับเปลี่ยนให้มันดูกว้างขึ้นครับเราใส่ล้อแม็กขนาดใหญ่ขึ้นนั่นคือแม็กขอบ 20 นะครับ เป็นลายเมกานะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ยางนะครับขนาด 2755 R20 กว้างขึ้นเลย ใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นทำให้ดูเป็นเหมือนสไตล์เมกาหรือสไตล์สายลุย ของตัว Raptor นั่นเองนะครับผมถัดมาครับด้านข้างสังเกตตัวสปอร์ตครับดูง่ายๆเลยกระจกข้างนะครับจะเป็นสีเทาประกายดำเห็นไหมครับ จะสีไม่เหมือนตัว เกี่ยวกับตัวสปอร์ตที่เป็น EVEREST สปอร์ตที่เป็นดำล้วนนะครับจะเป็นสีเทาประกายดำนั่นเองสังเกตง่ายๆมือจับก็จะเป็นสีเทาประกายดำสังเกตง่ายคือรุ่นนี้สปอร์ตแน่นอนครับผมเป็นรุ่นสปอร์ต แล้วฟิล์มเราก็ใส่ให้เป็นตัวเซรามิกแล้วซุ้มล้อที่ ใส่เพิ่มก็จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบ เรียบแบบนี้ครับของตัว Raptor และแน่นอนสปอร์ตก็จะมีที่เหยียบด้านหลังนะครับบ่งบอกเลยครับว่ารุ่นนี้คือสปอร์ต นะครับจะบอกว่ารุ่นที่ไม่มีที่เหยียบจะมี 2 รุ่นครับก่อนหน้านี้จะมีรุ่นตัว 4 ประตู นะครับกับตัว cab นะครับเป็นตัว XL Plus แล้วก็ตัว Raptor แท้ๆเลยครับจะไม่มีที่เหยียบแต่รุ่นใหม่นะครับตัวที่เป็น cab กับ4ประตู XL Plus จะมีที่เหยียบให้แล้วนะครับสังเกตง่ายๆถ้าไม่มีที่เหยียบเป็นรุ่นโฉมปี 2022 นั่นเองครับที่ไม่มีที่เหยียบนะสำหรับตัว รุ่น XL Plus นั่นเองครับนะฮะ ต่อมานะครับด้านหลังชุดครอบไฟท้ายเรายังใส่เป็นตัวชุดครอบสีดำด้านนะให้ดูตัดกับตัวรถนะฮะแล้วก็ฝาครอบโลโก้เราก็ยังใส่ให้แต่ลูกค้าอยากได้ดำแบบพื้นๆไม่อยากเล่นโทนสีเราก็เลยใส่เป็นครอบสีดำด้านและ อะคริลิกที่เป็นสีดำเงานั่นเอง นะครับบอกว่าตัวนี้ใหม่สดๆร้อนๆเราก็รีวิวกันเลยกลางแดดเลยครับเพราะว่าเย็นนี้เราต้องส่งมอบสำหรับคันนี้แล้วนะฮะก็เลยขอรีวิวก่อนเลยนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจอยากใช้เงินออกรถน้อยก็สามารถสอบถามได้หรืออยาก ได้ดอกเบี้ยพิเศษ เราก็สามารถสอบถามได้เหมือนกันหรือ อยากใช้เงินเท่านี้อยากได้ค่างวดเท่านี้อยากได้ชุดแต่งแบบนี้หรืออยากได้ชุดแต่งที่มากกว่านี้ ก็สามารถโทรสอบถามที่เบอร์ 0832243065 หรือ @ID Line ตามลิงก์ที่เราทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับยังไงก็ฝากโปรโมชั่นเจ้าตัว NEXTGEN 4 ประตูตัวสปอร์ตสีส้มอิฐหรือสีส้มแดงตัวนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ